สวัสดีค่ะ ชื่อคุณครูสุธิกาศรีชัยมูล ชื่อเล่นชื่อครูการ์ตูนนะคะ สอนในรายวิชาวิทยาศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ค่ะ สำหรับเนื้อหาที่นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 จะได้เรียนเรื่องแรกนี้นะคะ เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ เรื่องแรกนะคะจะเป็นเรื่องของการจัดหมวดหมู่ของกลุ่ม การจัดหมวดหมู่ของ กลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ นักเรียนบางคนก็อาจจะเคยเรียนกับคุณครูแล้ว ในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 หรือชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ก็จะเวียนมาเจอกันอีกทีก็ ชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 ตอนนี้แหละค่ะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนกันเลยนะคะ
ค่ะสำหรับ วิชาวิทยาศาสตร์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะ อย่างที่แนะนำตัวกันไปนะคะ เรื่องแรกที่เราจะเรียนก็คือเรื่องของการจัดกลุ่มสิ่งมีชีวิตนะคะ โดยคุณครูสุทธิกาศรีชัยมูลเองค่ะ หรือเรียกสั้นๆ เรียกชื่อเล่นว่าครูการ์ตูนนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มเนื้อหาของเราจริงๆ เรามาทบทวนเนื้อหาหรือว่าความรู้ที่เรามีอยู่แล้วกันก่อนนะคะ อันแรกก็คือสิ่งมีชีวิต นักเรียนรู้หรือไม่ว่าสิ่งมีชีวิตคืออะไร นะคะ สิ่งมีชีวิตคืออะไร นักเรียนพอจะจำกันได้ไหมคะว่ามีอะไรบ้างที่บ่งบอกว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งมีชีวิตนะ คนเป็นสิ่งมีชีวิตนะ พืชเป็นสิ่งมีชีวิตนะ แต่ทำไมก้อนหินไม่ใช่สิ่งมีชีวิตล่ะ นะคะเรามาทบทวนกันก่อนนะคะ สิ่งที่บอกว่า สิ่งต่างๆเป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ก่อนอื่นความหมายของสิ่งมีชีวิตหรือภาษาอังกฤษคือ organism นะคะ หมายถึงสิ่งที่มีตัวตน สามารถเคลื่อนที่ได้ ต้องการอาหาร ต้องการที่อยู่ และสามารถสืบพันธุ์ได้นะคะ ต้องการใช้พลังงานในการดำรงชีวิต ซึ่งลักษณะสำคัญเลยของสิ่งมีชีวิต ง่ายๆเลยที่เราต้องรู้ก็คือ ก่อนอื่นต้องมีการหายใจ ถ้ามีการหายใจแล้ว แสดงว่าเรายังมีชีวิตอยู่ ถูกต้องไหมคะ มีการหายใจ มีการเจริญเติบโต ในร่างกายนะคะ ร่างกายมีการเจริญเติบโตขึ้นเรื่อยๆนะคะ สอง เคลื่อนไหว ด้วยพลังงานที่เกิดขึ้นในร่างกายของตัวเราเองนะคะ 3 มีการสืบพันธุ์ 4 สามารถปรับตัวให้เข้ากับสภาพแวดล้อมได้นะคะ 5 ประกอบไปด้วยเซลล์หรือเซลล์หลายๆเซลล์ประกอบ กันให้เป็นอวัยวะ โครงร่างของร่างกายนั่นเองนะคะ 6 มีการหายใจเมื่อกี้ครูได้พูดไปแล้ว ในข้อที่1นะคะ 7 นะคะ มีการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย 8 ต้องการกินอาหารหรือว่าแร่ธาตุต่างๆ ต้องการอาหาร ต้องการน้ำ ต้องการแร่ธาตุนะคะ อันนี้คือ สิ่งที่บ่งบอกว่า เป็นสิ่งมีชีวิตนะคะ ทีนี้เมื่อเรารู้ว่าสิ่งมีชีวิตเป็นยังไงแล้วนะคะ ในสิ่งแวดล้อมเราเนี่ยมีสิ่งมีชีวิตอยู่หลากหลายชนิดมาก นักวิทยาศาสตร์เนี่ยก็มีการจัดหมวดหมู่ จัดหมวดหมู่ของสิ่งมีชีวิตว่ามันมีอะไรบ้างนะคะ ในธรรมชาติแล้ว ความหลากหลายของสิ่งมีชีวิตเนี่ยจะมีความหลากหลายทั้งทางโครงสร้าง ซึ่งเกิดจากวิวัฒนาการ ของสิ่งมีชีวิตแต่ละชนิดตั้งแต่สมัยก่อน มาจนถึงปัจจุบันนะคะ มีความหลากหลายทาง ชาติพันธุ์ มีความหลากหลายทางสปีชีส์ทางระบบนิเวศเยอะแยะไปหมดนะคะสำหรับชั้นป.4 นี้ นักเรียน จะได้เรียนเรื่องการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตในสิ่งแวดล้อมก็คือสิ่งมีชีวิตที่อยู่รอบๆตัวเราเนี่ยนักวิทยาศาสตร์เนี่ย สำรวจและเก็บรวบรวมข้อมูลต่างๆเกี่ยวกับสิ่งมีชีวิตเพื่อจะนำมาศึกษาและจำแนกประเภทโดยใช้ความเหมือนและความแตกต่างจากลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตเช่นลักษณะภายนอกนะคะการกินอาหารการเคลื่อนไหวอย่างเงี้ยค่ะ กลุ่มของสิ่งมีชีวิตนักวิทยาศาสตร์จะจัดเป็นอยู่3กลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็คือกลุ่มพืชกลุ่มที่2ก็คือกลุ่มสัตว์และกลุ่มที่3ก็คือกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและสัตว์ กลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดแรกก็คือกลุ่มพืชนะคะ กลุ่มพืชเนี่ยเป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวได้ แต่เคลื่อนที่ด้วยตนเองไม่ได้ เช่น ดอกทานตะวันนะคะ มะเขือเทศอยู่ตรงนี้นะคะ ดอกทานตะวัน ต้นเฟิร์น ต้นไผ่ มะเขือเทศนะคะ ต่อไป เป็นกลุ่มสัตว์นะคะ กลุ่มสัตว์เนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวร่างกายและเคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้นะคะ เช่น ช้าง ลิง ปู ดาวทะเลนะคะ ต่อไปกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ ไม่ใช่พืช ไม่ใช่พืชนะคะ ไม่ใช่พืชก็คือสร้างอาหารเองไม่ได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่สัตว์ นะคะ แต่บางสิ่งกลับเคลื่อนที่ได้เหมือนกับสัตว์ แต่ไม่ใช่สัตว์นะคะ กลุ่มสิ่งมีชีวิตชนิดนี้เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตที่ไม่สามารถสร้างอาหารได้เอง สามารถเคลื่อนไหวร่างกายได้ เคลื่อนที่ได้ แต่บางชนิดก็ไม่สามารถเคลื่อนที่ได้ เช่น เห็ดรา นะคะ จุลินทรีย์ ราขนมปัง แบคทีเรียต่างๆนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนสามารถจำแนกได้ไหมคะว่า นักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาจำแนก กลุ่มสิ่งมีชีวิตเป็นอะไรบ้างนะคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้ว คุณครูได้มี การบ้านนะคะ ก็คือใบงานอยู่1ใบงาน ให้นักเรียนได้ทำ นะคะ สรุปเป็นองค์ความรู้ของนักเรียนก็คือให้นักเรียนแยก ข้อความ ที่เป็นกลุ่มสิ่งมีชีวิตในกรอบสี่เหลี่ยมสีชมพูนะคะ แยกออกมาว่าสิ่งมีชีวิตชนิดไหนที่เป็นอยู่ในกลุ่มพืช สิ่งมีชีวิตชนิดไหนอยู่ในกลุ่มสัตว์ และสิ่งมีชีวิตชนิดไหนอยู่ในกลุ่มที่ไม่ใช่พืชและไม่ใช่สัตว์นะคะ
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ นักเรียนพอจะเข้าใจในเรื่องของการจัดกลุ่มของสิ่งมีชีวิตบ้างหรือยังคะ ถ้านักเรียนเข้าใจแล้วอย่าลืมทำการบ้านหรือว่าทำงาน1ชิ้นงานนะคะ ที่คุณครูสั่งไปในตอน ท้ายการสอนนะคะ และเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ